สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับในส่วนของตัวการ ต่อวงจรนะครับที่เป็นหลอดไส้นะวงจรหลอดแสงสว่างเราธรรมดานั่นเองนะครับก็ จะใช้วิธีการต่อนะครับวิธีการต่อก็คือ เราจะใช้ตัวหลอดไส้ของเรานะครับโดยมีการปิดเปิดสวิตช์ นะครับด้วยกันก็คือสามตำแหน่งด้วยกันนะครับในการปิดเปิดหลอดไส้เรานะฮะมีอะไรบ้างนะครับเราก็มาดูนะครับก็คือ วงจรเรานะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราได้มีการต่อไปนะครับก็คือมีการต่อวงจรที่มีการต่อหลอดที่เป็นแบบอะไรครับ หลอดไส้นะผ่านสวิตช์ สองทางตัวนี้ นะสวิตช์สองทางหรือว่าสวิตช์บันไดของเรานั่นเองประโยชน์ของคราวที่แล้วก็คือเราสามารถปิดเปิด หลอดไฟก็คือหลอดไส้ของเรานะครับขนาดร้อยวัตต์เนี่ยด้วย ตำแหน่งของสวิตช์ก็คือสองตำแหน่งด้วยกัน นะครับแต่คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามีเป้าหมายนะครับวัตถุประสงค์เราเราก็จะ ปิดเปิดนะครับในส่วนของหลอดไส้อาจจะเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็ได้นะครับด้วยตำแหน่งของสวิตช์ก็คือสามตำแหน่งด้วยกัน นั้นพระเอกของเราที่จะเพิ่มเติมในวันนี้นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้นะครับอยู่ด้านขวามือเราเรียกว่าสวิตช์กากบาท นะครับหรือว่า intermediate นะครับสวิตช์นะครับหรือว่าเป็นสวิตช์สี่ทางก็ได้ นะครับสวิตช์กากบาทก็ได้นะครับวิธีการต่อนะเป็นอย่างไรจะมาติดตามกันนะครับ อันดับแรกเลยเหมือนเดิมนะครับเราก็มาดูที่ตัวของ ไฟฟ้าเราเลยนะครับว่าเราต้องต่ออะไรบ้างนะครับระบบไฟฟ้าเราเป็นแบบ single phase นะครับก็คือมีสาย line กับ neutral นะครับถ้ามีสายดินด้วยเราเรียกว่าสาย ที อี นะครับก็คือสาย protection earth เรานั่นเองนะครับผมขออนุญาตไม่ปิดไฟตรงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต่อนะครับในส่วนของโหลดไว้นะครับที่เต้ารับฝั่งนี้นะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ แสดงให้ดูนะฮะว่าหรือว่าปลดไฟออกมานะอันนี้ก็เป็นการต่อเต้ารับแบบธรรมดานะก็คือมีแค่สายไลน์กับ neutral สองเส้นเข้ามานะครับเข้ามาชาร์จนะครับยังโหลดที่เราต้องการได้นะครับ โอเคครับตอนนี้ถ้าเรามาดู นะครับเราก็เริ่มเลยนะครับไม่ให้เสียเวลาเนาะนะครับเพราะนั้นเราก็เอาอะไรครับเอาสายนะครับสายไฟเราไปเข้าอะไรครับ สวิตช์นี่สวิตช์ก่อน นี่คือสวิตช์ตัวตัวแรกนะตัวแรก นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการปิดเปิดด้วยตำแหน่งของสวิตช์สามตัว นะครับเราก็ใช้สายบวกอีกสองเส้นจากตำแหน่งที่เราเห็นเห็นไหมครับว่าเราจะมีในส่วนของสวิตช์สองทาง จะมีสายที่เป็น เอ็น ซี กับ เอ็น โอ อยู่นะ เอ็น ซี กับ เอ็น โอ อยู่แล้วก็ต่อเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปที่ตำแหน่งของตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปนะครับในส่วนของตัวอะไรครับ สวิตช์สองทางอย่างเงี้ยเอาผุดมันออกแค่หนึ่งมันไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าหนึ่งก็คือสังเกตไหมครับว่า ด้านบนของสวิตช์กากบาทนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีสายเข้าสองเส้น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต่อไปเลยครับด้านบนสองเส้น สลับกันได้นะครับสายพวกนี้สลับกันได้ครับไม่มีผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวเราลองตู่นะลองต่อดูนะครับเราจะเห็นว่าเราสามารถปิดเปิดนะครับ หลอดไฟตัวนี้นะครับด้วยตำแหน่งของสวิตช์สามจุดได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองมาต่อกันดูนะครับ เห็นไหมครับวิธีการต่อง่ายๆแบบนี้นะ แล้วก็มาเข้าสวิตช์วันนี้สวิตช์บันไดนะครับหรือว่าสวิตช์สองทางเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างหัวกับท้ายเท่านั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราต่อสวิตช์กากบาทเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อจะให้เราได้ปิดเปิดหลอดไฟด้วยตำแหน่งของสวิตช์นะครับจำนวนก็คือ ให้มีจำนวนก็คือสามตำแหน่งด้วยกันนะครับสามตำแหน่งด้วยกัน นะครับอันนี้ก็เป็น output นะครับ output ของตัวสวิตช์ บันไดตัวสุดท้ายของเรานะครับแล้วเราก็มาจิ้มที่โลหลอดเลยครับหลอดฟลูออเรสเซนต์เราแบบนี้ครับ คือตอนนี้นะครับเรายังไม่รู้นะว่าหลอดไฟเราจะติดเลยหรือเปล่าเพราะขึ้นอยู่กับตำแหน่งของสวิตช์แต่ละตัวนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปครับแบบนี้ นะอันนี้ต้องไปเลยครับไป neutral นะครับก็คือสาย N ของเรานั่นเอง ก็เสียบไปเลยครับ จุ๊บเข้าไป แบบนี้ครับ ตอนนี้ก็คือตำแหน่งที่เราปิดเปิดอยู่แล้วนะครับสมมุติว่าเรามาดูนะครับ ตอนนี้เราสามารถปิดเปิดตำแหน่งของหลอดไฟได้กี่ตำแหน่งนะครับ สมมติว่าเราไอ้กากบาทนี้ผมคิดกากบาทเห็นไหมครับ นี่คือด้านล่างก็คือตำแหน่งของสวิตช์ทั้งสองนะครับแต่ว่าด้านบนเนี่ยเราเรียกว่าสวิตช์กากบาทที่เราเพิ่มเข้ามานะครับต่อด้านบนสองเส้นเข้ากับตัวด้านบนของสวิตช์กากบาทออกจากสวิตช์กากบาทก็สองเส้นเข้าตรง มายังสวิตช์อะไรครับบันไดหรือว่าสวิตช์สองทางเรา output ของตัว สวิตช์ตัวล่างนะครับของเราเนี่ยหรือว่าสวิตช์สองทางแล้วก็เข้าหลอดไฟได้เลยแบบนี้ เห็นไหมครับ อ่าตอนนี้โอเคครับ เราอยู่ด้านล่างเราก็เปิดสวิตช์ หลอดก็ติด โอเคไหมครับขึ้นไปอยู่ชั้นสองแล้วนะครับขึ้นไปอยู่ชั้นสองแล้วบริเวณนี้นะครับตำแหน่งชั้นสองเรา นะครับเราก็อยากปิดสวิตช์หลอดไฟที่อยู่ด้านล่างเราก็กด หลอดก็ดับ นะครับตรงนี้คือตำแหน่งของสวิตช์ที่หนึ่ง นะครับนี่ที่สองเห็นไหมครับนี่ที่สองนะครับ เกิดเราบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นขึ้นไปอยู่ชั้นสามนะครับเราเอาสวิตช์กากบาทนี้ลองเป็นตัวสามได้ไหมเรากดดูนะครับ มันก็ยังติดเห็นไหมนี่นะครับ เราเราลงสมมติว่าอันนี้เป็นชั้นสามเดินลงมาที่ชั้นสอง นะครับผ่านชั้นสองมามาตัวอะไรครับชั้นล่างเรากดเลย อุ้ยโทษตัวนี้ <laughs> แบบนี้ นะครับเห็นไหมครับมันก็ปิดเปิดได้นะครับตอนนี้ตำแหน่งของสวิตช์ที่เราสามารถปิดเปิดได้มีทั้งหมดสามตำแหน่งด้วยกันคือตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วก็ตัวที่ สามนะครับจะขึ้นบนนะครับเราก็กดที่สวิตช์ตัวหนึ่งหลอดก็ติด เดินผ่านชั้นจากชั้นล่างมาชั้นสองขึ้นไปชั้นสามด้านบนเลยปิดสวิตช์ชั้นสาม หลอดก็ปิด เดินจากชั้นสามครับเดินไต่ๆลงมามาชั้นสองเปิดไฟติดเห็นไหมครับ เดินลงไปด้านล่างไปปิดสวิตช์ตัวที่หนึ่งชั้นล่างแล้วก็กดปิด ครับจะสังเกตไหมครับตอนนี้เราสามารถปิดเปิดตำแหน่งของอะไรครับ สวิตช์นะครับได้หมดแล้วนะครับก็คือมีจำนวนของ ตำแหน่งของสวิตช์อยู่ที่เท่าไหร่ครับสามตัวด้วยกันนะครับเราสามารถปิดเปิดได้โดยวิธีการใช้สวิตช์กากบาทเข้ามาร่วมกับตัวสวิตช์ที่เป็นแบบสวิตช์ บันไดหรือว่าสวิตช์สองทางสองตัวนะครับเพราะฉะนั้นสรุปวงจรนี้เนี่ยเราก็มีสวิตช์ทั้งหมดสามตัวด้วยกัน นะครับก็คือมีสวิตช์สองทางเนี่ยนะครับตัวนี้ สองตัวนะครับแล้วก็สวิตช์กากบาทหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับปรุงหลอดในส่วนของวงจรนิดนึงนะครับตอนนี้ไฟปิดอยู่เนาะนะครับเราก็มาปรับปรุง ลองปิดเปิดหลอดฟลูออเรสเซนต์สิเผื่อ เราอยากลองปิดเปิดหลอดฟลูออเรสเซนต์บ้างว่าบางคนอาจถามว่ามันใช้งานได้ไหม นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเราจะใช้งานหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับเราก็ต้องมาอะไรครับ มายังตัวของบัลลาด นะครับมาหาบัลลาดที่เป็นบัลลาดนะครับสิบแปดวัตต์ของเราเราก็ใส่ไป อ่าเราก็ต้องหาสายเพิ่มถูกไหมครับเพราะว่า เราต้องมีไฟออกจากบัลลาด นะครับเราก็เอาสายไฟออกจากบัลลาดเข้าบัลลาดออกบัลลาดแล้วไปไหนครับไปหลอดไฟ เราต้องเปลี่ยนหลอดไฟเราเป็นหลอดอะไรครับฟลูออเรสเซนต์แล้วก็มาเข้าหลอดฟลูออเรสเซนต์เรา ออกจาก neutral นะครับมายืม neutral มาก่อนนะมาเข้าหลอดอะไรครับมาเข้าฝั่งนี้ครับ ที่เป็นของหลอดฟลูออเรสเซนต์เรานะครับเพราะนั้นเราต้องการสายอีกสองเส้น เพื่อมาต่อวงจรอะไรครับวงจรสตาร์เตอร์สตาร์เตอร์เรานะครับเราก็เอาสายมาสองเส้น นะครับมาต่อให้กับตัวของอะไรครับสตาร์เตอร์เรา นี่ครับแล้วก็สตาร์เตอร์ที่เราเลือกขอใช้เป็นตัวที่หนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าหลอดเราชุดที่หนึ่ง อ่าก็เรียบร้อยครับสมบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้ก็คือสตาร์เตอร์นะครับเข้าด้านล่าง ของตัวหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ พวกนี้สลับได้หมดนะครับสลับจะอยู่ด้านบนได้ด้านล่างได้ไม่มีปัญหานะครับ โอเคนะครับตอนนี้วงจรเราน่าจะถูกต้องแล้วเราเปลี่ยนแค่ตัวอะไรครับตัวหลอดเท่านั้นเองนะครับเรามาปิดเปิดครับ เราอยู่ชั้นล่างแล้วกันนะครับกดสวิตช์ล่าง หลอดติดนะครับเราเหมือนเดิมครับขึ้นไปที่ชั้นสองนะชั้นสองชั้นล่างขึ้นไปชั้นสองครับ จะนอนละนะครับปิดหลอดไฟ นะครับตอนนี้ถ้าจะเดินขึ้นไปชั้นสามเราก็กดสวิตช์ชั้นสองเหมือนเดิม หลอดก็ติดนะครับเราก็เดินขึ้นไปชั้นสามเดินไปชั้นสาม นะครับเราไปหา อามีอาม้านะครับหาพ่อหาแม่นะครับพี่น้องคุยกันเล่นเอ้ยลืมปิดไฟก็ปิดจากชั้นสามได้เลยเดี๋ยววันนี้นอนกับน้องดีกว่านะครับนอนกับพ่อแม่ดีกว่านะแล้วก็ปิด โอเคไหมครับจากชั้นสามครับตื่นนะครับเกิดปวดฉี่ลืมของอยู่ชั้นล่างหิวจะไปหาตู้เย็นชั้นล่าง แล้วก็เกิดสวิตช์อะไรครับชั้นสามมาเพื่อจะได้เดินไม่ตกบันไดนะครับแล้วก็เดินไล่มาจากชั้นสามนะครับผ่านมาชั้นสอง เรายังไม่แวะไงนะครับจุดมุ่งหมายเราก็คืออยู่ชั้นล่างใช่ไหมเราก็มาอยู่ชั้นล่าง นะครับพออยู่ชั้นล่างเราก็ทำอะไรให้เรียบร้อยกิน ไม่อยากขึ้นบนชั้นสามแล้วเมื่อยนะครับขอนอนที่ห้องครัวโซฟาดีกว่านะครับเราก็อยู่ชั้นล่างไหมเราก็ปิดไฟจากชั้นล่างได้เลย เห็นไหมครับอันนั้นสรุปก็คือในโครงงานนี้นะครับก็คือเป็นการทดลองเรื่องของการต่อนะครับวงจรหลอด ฟลูออเรสเซนต์กับหลอดไส้นะครับโดยการที่เรามีพิเศษเพิ่มเข้ามาก็คือเราสามารถปิดเปิดสวิตช์ด้วยอะไรครับตำแหน่งของสวิตช์ทั้งหมดกี่ตัวครับสามตัวด้วยกัน นะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานทั่วๆไปนะครับในการใช้งานนะหวังว่าก็คงจะได้ รับประโยชน์มานะครับมากๆไม่มากก็น้อยนะที่เหลือก็คือเป็น ฝีมือแล้วล่ะนะครับว่าจะเดินสายยังไงนะครับระหว่างจากชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็ไปชั้นสามนะฮะอาจจะเดินท่อตีกิ๊บก็แล้วแต่เรา นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแนะนำเรื่องของวิธีการใช้งานนะครับปิดเปิด หลอดไฟนะครับด้วยสวิตช์นะครับ จำนวนสามตำแหน่งด้วยกันนะครับอย่าลืมนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับสวิตช์บันไดหรือว่าสวิตช์สองทางจำนวนสองตัว นะครับแล้วก็สวิตช์กากบาทจำนวนหนึ่งตัวนะครับก็ขอให้ ได้รับความรู้นะครับจาก การทดลองครั้งนี้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ